สวัสดีครับ จากร้านกงจักรการเกษตรเลิงนกทานะครับ วันนี้ก็วันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือนกันยายนนะครับ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับผม ก็มีลูกค้าจากอำเภอกันทรลักษณ์นะครับ จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ได้โทรมาสั่งซื้อเครื่องดีเซลคาวาม่านะครับ นี่ครับด้านหลังครับ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า นิวพลัส นะครับ เป็นรุ่นมือหมุนนะครับผม นี่ครับ ราคา สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ ไม่รวมส่งนะครับ ไม่รวมของแถมนะครับ เดี๋ยวมาเปิดแกะกล่องกันดูนะครับ แล้วก็รีวิวให้ดูด้วยนะครับ นี่ครับ เอาเลย แกะเลยบัตร เครื่องใหม่มือหนึ่งแกะกล่องนะครับตัวนี้ นี่นะครับ รับประกันคุณภาพสองปีเต็มนะครับ จากทางบริษัทคาวาม่า ผลิตประกอบในประเทศไทยนะครับ นี่ครับ อันนี้ที่หน้าร้านก็ฝนตกนะครับ ช่วงบ่ายๆนะครับนี้ ประมาณเกือบเกือบเกือบบ่ายสองนะครับ วันนี้นะครับ หน้าร้านฝนลินๆนิดหน่อยครับ นี่ครับ นกกระทายักษ์กำลังสร้างกำลังสร้างใกล้จะเสร็จนะครับ มาดูต่อครับ เมื่อวานนี้ก็ส่งลูกค้า เอ่อ อำเภอบ้านบึงนะครับ จังหวัดชลบุรีครับ เมื่อวานนี้ วันนี้ส่งกันทรลักษ์นะครับ จังหวัดศรีสะเกษครับผม แกะออกมาก็จะแถมพวกนี้ครับ มีประแจนะครับด้านใน แล้วก็มีน็อตมูเล่นะครับในนี้ แล้วก็มีปลายถ้อยเสียนะครับอันใบรับประกันล่ะ อ่า นี่นะครับ ใบรับประกันนะครับ ใบรับประกันจากทางบริษัทเก็บไว้กับทางร้านหนึ่งแผ่น ลูกค้าหนึ่งแผ่นนะครับ ด้านหลังไอในซองนี้ก็จะเป็นคู่มือด้วยนะครับ คู่มืออยู่ด้านหลัง คู่มือนะครับ ออกมาจากลังก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ลูกค้าบอกว่าให้รีวิวให้ด้วยนะครับ จัดส่งได้ จัดส่งทางไปรษณีย์นะครับ ให้ลูกค้านะครับ เครื่องนี้ เก็บเงินปลายทางนะครับผม เก็บเงินปลายทาง นี่นะครับ ของถึงไปรษณีย์แล้วไปรษณีย์จะโทรแจ้งลูกค้านะครับตัวนี้ เอ่อลูกค้าก็ไปรับของที่ไปรษณีย์นะครับแล้วก็ไปจ่ายเงินที่ไปรษณีย์นะครับเก็บเงินปลายทางนะครับผม ไม่ต้องจ่ายก่อนไม่ต้องมัดจำนะครับ ขอแค่ชื่อที่อยู่ เบอร์โทรศัพท์รหัสไปรษณีย์ครับ ทางร้านจัดส่งได้ทั่วไทยนะครับ นี่ครับ ตัวนี้ก็เป็นเบอร์ service นะครับด้านข้าง ของเบอร์นี้นะครับ นี่ครับคาวาม่า สิบห้า จุดห้า นะครับหนึ่งร้อยห้าสิบห้า New Plus นะครับ Direct Injection นะครับ รุ่นมือหมุน นี่ครับรับประกันสองปีเต็มครับ แล้วก็นี่ครับ Made in Thailand นะครับ ช่วงนี้ก็จะรีวิวแต่คาวาม่าหน่อยนะครับขายดีครับช่วงนี้ ขายทุกวันนะครับ น้ำมันเครื่องเขาก็ให้เติม สองจุดห้า ลิตรนะครับ มีมอกรับรองด้วยนะครับ ด้านหน้าตาไฟหน้านะครับ เติมน้ำมันเครื่องนะครับ ครับ ใส่ผงกันสนิมนะครับ ตัวเครื่องนี้ อ่ามูเล่จะไม่ได้แถมมาให้นะครับ น้ำมันเครื่องเขาก็ไม่ได้แถมมาให้นะครับ ลูกค้าก็ซื้อเพิ่มเอานะครับผมเพราะว่าราคาเครื่องนี้ถูกแล้วครับ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย นะครับ ขายถูกสุดแล้วครับ ในประเทศไทยนะครับผมคิดว่านะครับ คิดว่าจะน่าจะขายถูกสุดแล้วครับร้านผมเนี่ย ไปได้ไปเซ่
ไปสวน
ไปครับ เจ๊กับยูหันบ่
อืม
เจ๊กับยูหันบ่
บ่จี้อยู่ข้างบน สวนสวน นี่เขาเอาของเนี้ยมาลงอยู่
คิดในนั้นวัดเบิ่งเช็คนะฮะ เติม น้ำมันนะครับ ดีเซล บี เจ็ด นะครับ ก็จะลองให้ประมาณครึ่งถังนะครับ ลูกค้าก็ไปเติมใส่เองนะครับให้มันเต็มถัง ก็ เครื่อง ฮะ บอกเบอร์ผิดวะ บอกเบอร์ผิดบ่เนาะ เครื่องรุ่นนี้ก็จะมีตั้งแต่ร้อยสิบนะครับขึ้นไปคาวาม่าร้อยสิบ ร้อยยี่สิบ ร้อยสี่สิบร้อยห้าสิบห้าร้อยแปดสิบนะครับ ส่วนมากก็จะขายดีเป็นร้อยห้าสิบห้านะครับผม ราคามันต่างต่างกันไม่มากนะครับ ลงมานิดหน่อยนะครับ ก็สนใจรุ่นไหนก็โทรมาสอบถามทางร้านเอานะครับ เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวทีนี้ ลองเครื่องนะครับ สักครู่ครับ ครับผมเดี๋ยวมาลองเครื่องกันนะครับ คาวาม่า ร้อยห้าสิบห้านิวพลัสนะครับ นี่นะครับ ไฟหน้านะครับ อ๋อพร้อมกับไฟหรี่ครับนี่ไฟหน้า นี่ไฟหรี่ด้านข้างนะครับ ฟังเสียงนะครับ เบาๆ
รอร้ายจนดับ
เออเอาไปยัง นี่ครับก็ลอง เครื่องเสร็จประมาณนี้นะครับเดี๋ยวแพ็คสินค้าเนี่ยครับเข้าลัง ก็ เตรียมจัดส่งลูกค้านะครับทางไปรษณีย์เก็บเงินปลายทางนะครับเครื่องดีเซลเขามา สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับไม่รวมส่งนะครับผมไม่รวมของแถมนะครับ จัดส่งทางไปรษณีย์เก็บเงินปลายทางได้ทั่วไทยนะครับทั่วไทยเลยนะครับผม เวลาของถึงไปรษณีย์แล้วไปรษณีย์จะโทรแจ้งลูกค้านะครับ ให้ลูกค้าไปรับของเองที่ไปรษณีย์แล้วก็ ไปจ่ายเงินที่ไปรษณีย์นะครับผมไปรษณีย์จะไม่ส่งไม่ส่งถึงบ้านนะครับ ฝากกดติดตามทางเพจ Facebook กงจักรการเกษตรเลิงนกทาแล้วก็ YouTube นะครับกงจักรการเกษตรเลิงนกทาด้วยนะครับ ก็นะครับเบอร์ติดต่อก็ ศูนย์ หก สอง เจ็ด ห้า สี่ ห้า หก หก ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง สอง ศูนย์ หก เก้า ห้า ห้า นะครับ ประมาณนี้ครับ อันนี้ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ